สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
มาสด้า สอง รถคันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง นะคะ แต่มาด้วยราคาเพียงแค่หลักหมื่นค่ะทุกท่าน รถถูกๆ เหมาะแก่การใช้งานนะคะ จะวิ่งทางใกล้ทางไกลเดินทางกันไปได้ค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า elegance รถสวยเดิมพร้อมใช้พร้อมขับ แอร์เย็นค่ะ ขับดีนุ่มนวลนะคะ ชุดแต่งรอบคันค่ะ สีดำติดฟิล์มแล้วตลอดทั้งคันเช่นกัน จัดทรงลงแม็กหล่อพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ราคาเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีเล่มมีเอกสารให้ครบ รถอยู่แถวจังหวัดระยองนะคะ ดูรูปเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันก่อนค่ะ ถ้าถูกใจอย่างไรท่านสามารถคุยเจรจากับผู้ขายนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ เรามีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน อย่าลืม comment ไว้ทักทาย admin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ